สงกรานต์ขายดีมากทุกคน มาดูถังแช่หนึ่งร้อยลิตรบ้างนะทุกคนตอบกับคอมเมนต์ด้านบนเลยคือขนาดด้านในเท่าไหร่ความสูงอะไรเงี้ยเท่าไหร่ใช่ไหมเผื่อจะเอาไปใส่น้ำแข็งหรือว่าวางพวกของแช่ที่มันแบบใหญ่ๆนิดนึงเนาะตัวนี้หนึ่งร้อยลิตรนะขนาดด้านในเดี๋ยวแอดมินจะวัดให้ดูนะจริงๆทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวทำเพิ่มให้ใหม่ก็ได้เนาะตัวนี้ขนาดด้านในนะอยู่ที่ประมาณห้าสิบหกเซนนะส่วนเรื่องความลึกเนี่ยจากตรงนี้ไปตรงนี้นะจะอยู่ที่สามสิบเจ็ดเซนนะแล้วก็ความสูงเนี่ยจากก้นถังนะไปจนถึงตัวที่มันปิดตรงนี้เนาะอยู่ที่ประมาณสี่สิบสามเซนนะแต่ว่าเพื่อนๆอ่ะอย่าลืมหักความหนาของฝาตรงนี้ออกด้วยเวลาเราแช่ของอะไรที่มันสูงมากอ่ะเวลาปิดอ่ะมันจะปิดแบบแล้วมันชนนะหักออกประมาณสักสามเซนก็ได้ทุกคน ตัวเนี้ยเดี๋ยวแอดมินแถมขนาดภายนอกเอาไว้เผื่อเพื่อนๆเอาไปวางเคาน์เตอร์หรือเอาไปวางแบบพื้นที่ที่มันจำกัดเนาะเดี๋ยววัดให้ทีเดียวเลย ความกว้างของถังนะอยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะทุกคนแล้วก็ความลึกรวมตรงนี้นะรวมที่ที่ล็อกนะเขาเรียกว่าขอบบานพับนะอยู่ที่ประมาณเผื่อๆไปเลยทุกคนประมาณห้าสิบเซนเนาะแล้วก็ความสูงเนี่ยห้าสิบเก้าเซนโดยประมาณนะทุกคน ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่หรือสิบสามโลนี่แหละมั้งจำไม่ได้นะเดี๋ยวแอดมินปักขนาดไว้ให้เดี๋ยวไปดูก่อนเนาะ เวลาเรายกเนี่ยทุกคนถังเปล่าๆก็ยกได้ยกพกพาได้ขึ้นท้ายกระบะพกพาได้นะแต่ว่าถ้าใส่น้ำแข็งเนี่ยอาจจะหลังหักได้นะต้องยกสองคนด้านข้างมันจะมีเนี่ยเราสามารถแบบว่ามือจับแล้วก็ยกแบบนี้ได้เลยรูระบายน้ำหนึ่งร้อยลิตรเนาะอยู่ก้นถังแบบนี้นะมีขาตั้งขึ้นสูงๆแบบนี้เวลาระบายน้ำหรือว่าต่อท่อท่อน้ำทิ้งอะไรเงี้ยก็คือต่อได้เลยแบบนี้นะ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดจริงๆสีแดง สีแดงเหลือตัวสุดท้ายส่วนสีดำมันมีออเดอร์วันนี้แอดมินไม่มั่นใจว่ามันจะเหลือเท่าแล้วก็มันจะมีถังเล็กสต็อกอีกที่หนึ่งเดี๋ยวแอดมินพาไปดูไหมมากดหยุดคลิปแล้วไปดูกัน และนี่คือสต็อกสี่สิบลิตรก็จะเหลือเท่านี้นะทุกคน สี่สิบลิตรน้ำแข็งประมาณกระสอบนึงเดี๋ยวแอดมินพาไปดูยี่สิบห้าลิตรก็เหลือเท่านี้ แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆแต่ว่านี่คือสั่งมาเยอะกว่าเพื่อนถังเล็กเราจะขายดีนะพิกัดซื้อด้านล่างเด้อ